ประมาณตีหนึ่งตีสองของเมืองไทยแล้วอ่ะ อืม มันก็แบบว่าจะเงียบๆหน่อยๆเนาะแล้วช่วงนี้ก็ลงคลิปไม่ปกติด้วยที่อ่า ปั้นปั้นปั้นแล้วก็ทอดเลย กระทะร้อนๆเลยนะ อืม ปั้นแล้วก็ทอดเลย ขายไปทอดไปเนาะ คนเยอะกันนานแล้วเนาะ มีธงนะคะ ขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะ พี่จ๋าที่มาส่งกำลังใจนะ ชีวิตสาวขวัญใจต่างแดนเนาะขอบคุณเหลืออีกสองคืนก็คืนนี้ก็จะไปบ้านพี่แอนอภิวันแล้วก็กลับมาค่ำๆนะคะ ก็ กลับมาค่ำๆก็คงจะได้พักผ่อนใช่ พักผ่อนนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนพักผ่อนคือ slow life มากๆเลยพี่นพนารีนะ อยู่บ้านเลยนะ ก็ไม่ได้มีคนแต่ใจจริงอะบอกตรงนี้เลยนะ ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องเหนื่อยเลย แต่งตัวสวยๆรอเวลาเลยนะ เจอกันฉันนะถูกใจมากข้าวราดแกงนะคะ มีลาบหมูมี ไข่พะโล้ มียำนะ มียำ มีแกงประมาณตีหนึ่งตีสองของเมืองไทยแล้วอ่ะ อืม มันก็แบบว่าจะเงียบๆหน่อยๆเนาะ แล้วช่วงนี้ก็ลงคลิปไม่ปกติด้วยมาก ทุกคนคนเยอะมาก กินอาหารไม่หวัดไม่ไหวนะ อาหารเยอะมาก อาหารเยอะมาก เยอะจริงๆนะ เอ็นกินข้าวราดแกงจบนะคะ จบ หลวงพี่ย้ำแล้วนะ หลวงพี่ย้ำแล้วนะ ว่าไม่ต้องทำนะคะ ถ้ารู้ว่าทำเยอะคราวหน้าไม่ได้เจอกันแน่นอนนะ คราวหน้าไม่มาก ทุกคนคนเยอะมาก กินอาหารไม่หวัดไม่ไหวนะ อาหารเยอะมาก อาหารเยอะมาก เยอะจริงๆนะ เอ็นกินข้าวราดแกงเก้า เจ็ดแปดอุ้ยพี่พี่มีไลฟ์อยู่หรือเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ได้ส่องบ้านใครเลยทุกคน นะ สวัสดีมากๆเลย ที่มาส่งกำลังใจกัน เมื่อวานไปวัดไทยมา นี่ เพื่อนซื้ออันนี้มานะคะ อืม บ้านเราเรียกอีเดี๋ยวคราวหน้าจะไม่ได้ไปอีกนะพี่จอย คราวหน้าจะไม่ได้ไปอีก ไม่ต้องทำเยอะนะ เราไปกินโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยคุณมากๆ มาส่งกำลังใจป้านก สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าอ้อยด้วยนะ สวัสดีคุณยายอ้อยด้วยนะคะ นะ Good morning Good morning sis my sissy sissy สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาวเพนสะพ้ายแคนาดานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจมาก เวลาไปนะคะ เวลาไปและเวลากลับเนาะ เออ ขาไปขากลับนะคะ อย่าลืม moment นี้นะ อืม อย่าลืม moment นี้นะทุกคน อีกห้านาทีได้ลงแล้วนะทุกคนขอบคุณกำลังไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียายไทยเอ่อพาล้อแฟนเพจเนาะขอบคุณมากๆเลยเอนนี่ก็ผ่านทุกรายการแล้วนะทุกคนแต่ว่าอ้อยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญนะ พี่แอนนะแอนอยู่อเมริกานะคะแอนนี่อยู่อเมริกาเหมือนกันอยู่รัฐออริกอนว่ายังเป็นวันทำงานอยู่นะ หรือวันหยุดนะ เหมือนไปเที่ยวอ่ะราชบุรีหรือเปล่าเนาะนะคะแต่ยังไม่เห็นโมเมนต์ส่งมากๆเลยที่มาส่งกำลังใจกันเมื่อวานไปวัดไทยมานี่เพื่อนซื้ออันนี้มานะคะอืมบ้านเราเรียกอีค่ะเลิกเล่นไม่ว่างเนาะยังอยู่พี่กั้งสายไหมอยู่นะคะทุกคนจ๋าพี่กั้งอยู่นะพาสุขไปทำงานบ้านด้วยขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพาสุขจากทุกบ้านเลยนะนมัสการหลวงพี่ก้องนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะวันนี้ตอนบ่ายเนาะก็จะเจอกับพี่แอนอภิวันเนาะก็จะนะบอกว่าทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะสำหรับบ้านพี่กั้งสายไหมเนาะอยู่ๆนะคะอยู่ๆพี่กั้งสายไหมอยู่นะ เป็นช่วงเช้าเป็นช่วงเช้าทุกคนนะวันนี้ก็จะมีเมนูหมูกระทะนะคะก็ทำอาหารกินกันอยู่บ้านทุกคนวันนี้วันนี้ก็เป็น <coughs> ซานแอนโทนิโอนะคะ อืมโอเคนะคนแต่ใจจริงอะบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องเหนื่อยเลยแต่งตัวสวยๆรอเวลาเลยนะเจอกันฉันไปนะทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะบ๊ายบายนะพี่กาญจนานะคะมาเร็วมาเร็ว เสียงเป็ดนะเสียงเป็ดสวัสดีค่ะสวัสดียายอ้อยนะสวัสดีอ่ะพี่ พี่ออยลี่นะคะสวัสดีป้านกแฟนเพจสวัสดีค่ะแอนนี่อเมริกานะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยพี่ออยลี่อยู่นะคะพี่ออยลี่เลิกเล่นไม่ว่างนะคะเมื่อวานไปกระทบไหล่พี่สาวจันมาภูไทยนะคะขอบคุณป้าแกะรัชนีอ่าขอบคุณหมดยังขอบคุณยายหนุ่ยไลฟ์สไตล์ในญี่ปุ่นนะคะขอบคุณมากๆเลยนะที่ขนมตาลเนาะขนมตาลเหลืองๆนั้นนึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าวนะมีขนมตาล มี มีบะหมี่หมูแดงนะคะแต่ไม่ได้ทานนะพี่โค้ดปุ้ยนั่งอยู่ข้างบนนะคะป้าแกะรัชนีอยู่นะคะพี่จอยฮิลตันอยู่นะพี่น้องโสภาพี่น้องโสพีอยู่นะพี่นางโสพีเราเลยร้อนกวนอารมณ์แบบอารมณ์เหมือนอารมณ์เมืองไทยเลยนะคะอารมณ์เมืองไทยเลยนะอืม นี่นะขอบคุณพี่ล้นเลอะแฟนเพจขอบคุณพี่ออยนะคะวานิดา <coughs> ขอบคุณพี่ออยนะคะมากับโปรไฟล์ส่วนตัวเนาะขอบคุณ สาวอีสานในอเมริกานะคะแล้วก็พี่แอนอภิวันนะคะพี่อภิวันแฟนเพจเนาะอืม ทุกบ้านเลยอืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืม ช่วงนี้ก็คือเหมือนมาเที่ยวจริงๆเหมือนพักผ่อนจริงๆนะคะยังไม่ได้อัปเดตคลิปเลยไม่มีคลิปอะไรเลยนะคะเป็นคลิปแบบ slow life ลง moment นี้นะเออมันเป็นเทศกาลมิฉะนั้นแล้วเราก็เออสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะคะแอนก็ได้ลงไปเมื่อวานนี้เออ เบาๆเบาๆวันนี้เดี๋ยวจะกินหมูกระทะวันนี้ วันนี้มีหมูกระทะกินทุกคนหมากระทุหมูกระทะนะคะใครๆก็ห้องเลยนะขอบคุณขอบคุณนะคะ โซเลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโซเลโซเลนะคะ ขอบคุณกันซื้อเข้ามากล้วยทอดมันทอดถุงเยิ้มแล้วทุกคนนะกินไม่หมดกินไม่หมดคือไทยมากๆใช่ ขอสาดน้ำ <coughs> ชีวิตสาวเอ่อชีวิตสาวขวัญใจในต่างแดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนสวัสดีพี่สาวเพนนะพี่สาวเพนนีสะใภ้แคนาดาอีกรอบนะคะเอนนี่สวัสดีนะขอบคุณกำลังใจเนาะขอบคุณแม่แป๋วนะคะขอบคุณแม่แป๋วก็ยังก็ยังเรื่องของไลฟ์สดอยู่เนาะส่งคลิปของวิดีโออยู่ประมาณนี้ทุกคนก็ยังส่งการบ้านอยู่นะคะยังส่งการบ้านอยู่ จะไปตลาดเหรอ แวะเอาผ้าส่งด้วยใช่ไหม ค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลทักทายจากเท็กซัสจ้าพี่นางแอนมาเที่ยวเท็กซัสนะคะแอนมาเที่ยวเท็กซัสมาเที่ยวหาเพื่อนวันนี้พี่ออยลี่สวัสดีจ้าจากน้องไทยนะอืมพี่กัญจนาชมจานสวัสดีค่ะสวัสดีอ่าปีใหม่ไทยทุกคนเลยนะขอให้มีสุขภาพเฝ้ารออาหารไทยนะหลานสาวบอกอุ้ยหมูกระทะเหรอเออตื่นเต้นตื่นเต้นนะก็ตื่นเต้นไม่เป็นไรเราก็จะทำหมูอเมริกานะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยพี่ออยลี่อยู่นะคะพี่ออยลี่เลิกเล่นไม่ว่างนะคะเมื่อวานไปกระทบไหล่พี่สาวจันมานะ มันทอดนะมันทอดกล้วยทอดนะมันทอดกล้วยทอดนะยังกินไม่หมดของกินเยอะมากอ่ะก็ดูดิเครื่องซักผ้านะคะเครื่องซักผ้าดับแล้วเนาะขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวแอนไปดูก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าน้องแอนนี่ใส่เสื้อสวยเชียวนะคะ ทางนี้กำลังจะนอนเลยสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาคะเมื่อกี้ย่องไปบ้านมายังไม่เห็นเลยอะว่าไปว่าวันพุธจะมีนัดนะคะมีนัดที่โรงแรมทุกคนนะคะอืมมีตรวจสุขภาพนะคะมีตรวจสุขภาพก็จะการเลยอะอืม ยังไม่เห็นโมเมนต์สงกรานต์เลย พี่วีรชนสวัสดีค่ะเปิดมาเจอกระดิ่งยังดีอยู่เสียงเป็ดแล้วนะคะทางนี้ร้อนมากทุกคนอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนเนาะเช้าเช้าก็ได้อยู่นะอากาศดีอยู่เช้าเช้าเนาะก็ใส่อืมอร่อยถ้ามันจะออกหวานหวานนิดนึงทุกคนมันจะออกหวานหวานนิดนึงเนาะอืมคุณพาสุขสวัสดีค่ะสบายดีสบายดีพาสุขจ้าสบายดีเนี่ยแอนก็ไม่ไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่ไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่นะผ่านแล้วแต่ก็ยังรู้สึกกลัวๆอยู่อืม ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะอาบน้ำกินข้าวได้เลยนะทุกคนรมนะคะชื่อพี่นรพัฒน์เนาะก็ขอบคุณขอบคุณกำลังใจนะคะพี่ดาวันบอกว่าอ๋อแม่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 แป๋วสวัสดีค่ะฟูทุกคนเนี่ยเออเป็นน้ำพริกปลาดุกนะคะเป็นน้ำพริกปลาดุกน้ำพริกอย่างเงี้ยคือเยอะเลยทุกคนที่วัดนะคะน้ำพริกอย่างเงี้ยคือเยอะเลย ค่ะเอ่อเอ่อ ซับพิรมอยู่นะคะพี่นรพัฒน์มะเขือเปาะนะคะเปลี่ยนชื่อเพจแล้วนะเป็นซับพิรมเย็นอุสวัสดีแม่แป๋วนะขอบคุณกำลังใจจากแม่แป๋วเนาะก็วันสองวันนี้ก็เจอคลิปแม่แป๋วเด้งมานะคะดีใจดีใจทุกคนนะถ้านานๆไม่เจอกันมากๆเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ลงแล้วนะคะสวัสดีพี่หนุ่มภูไทยจ้าสวัสดีนะคะแอนนี่สวัสดีค่ะพี่วีรภาพพ่อบ้านมักมวนนั่งอยู่ข้างบนนะครั้งต่อไปเราจะได้เจอกันอีกนะคะครั้งต่อไปเราจะได้เจอกันอีกเนาะเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้เพื่อนพักผ่อนให้เต็มที่ อยู่นี่ร้อนทุกคนอยู่นี่อากาศร้อน